เลยถ้ารถมันติดแหละกูจีรุ่นมาปือฮ่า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 อย่าไปตองตรงนั้น
นายยืมไฟแช็กทีหาไม่ไฟแช็ก
ไปแจ็ค
เออเขายืมที
ดูดบุหรี่อ่ะ
เอาเฮ้ย นี่เบอร์กู
เอา
ว่าเพื่อเปล่ามาทำอะไร
ช่าง มาหาเต้นรถมันก็ต้องโห่เลยแล้วมาทำไรล่ะ
ปัดฟ้อนกันไม่ได้ มาทำไมต้องมัน ไหนว่าเพื่อ
ลองเล่ดีดีมันสตาร์ทไม่ติด แล้วอย่าไปงวยตรงนั้นเลยโห่พอลาว
เอ้ยเดี๋ยวเลยกูมึงให้กูเช็คไม้ล่ะ
เอา
เดี๋ยว
ฮ่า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 อย่าไปตองตรงนั้น
นี่เบอร์มันก็แน่นอยู่นะมันไม่ได้ร่วมทีนี่
มันโห่ เลยดีอย่าไปตองตรงนั้นไม่เกี่ยวตรงนั้นนั่น
ฮัลโหลมันรู้ดีว่ากูจริงๆเอาผมซ้อมเองมานี่เมื่อกี้
ไม่ เต้นเล็บที่ให้ซ้อมเองปือ ป้ามาห้าช่างที่ให้ซ้อมเองไม่ได้
เลยให้มึงเก่ง
ไอ้ไม่นี่กันนะว่าดีอยู่เตสตาร์ทจุดไฟอะไรกันนะว่าดีอยู่แหละขั้นสตาร์ทมันก็ดีอยู่แต่มันสตาร์ทไม่ติดนี่
มึงจะให้กูเช็คไม้ตกลงโอ้ยกูที่เช็คคือ
นั่นไม่ปือตรงนั้นนั่นมันดีอยู่แล้ว
แล้วกูโทรแล้วนะกูโทรแล้วนะ
ไอ้ตรงนั้นถ้าว่าดีอยู่แล้ว
เดี๋ยวให้กูเล่ก่อน
ดูอย่าตรงนั้นมันช่วย
ลูกแจ๊เปิดแล้วเนาะ
หลบแก้หลบแก้หลบแก้ดีหลบแก้ดี
แจ๊เปิดแล้ว
มันน่าจะเป็นเดี๋ยวว่านี่
ไอ้นี่ก็โอเคแล้วเนาะ
นี่มันน่าจะเป็นเดี๋ยวไฟตายนี่
ไฟฉายมันเกี้ยวผือ
มันเกี้ยวเลยระบบไฟเบอร์ไฟตายมันต้องไฟ
จะเช็คมาก็มันก็ดีเพเลยเว้ย
เลยดีปือลาว เล่งมันนี่กันร้อยเลยบ้า ว่า เลยถ้ารถมันติดแหละกูจีรุ่นมาปือ
มึงเช็คให้ดีแล้วไหมล่ะเดี๋ยวกูก็เลยดิเดี๋ยวกูขอเช็คน้ำมันก่อนเนาะ
เอาปืนแล้ว
หือ
หลอดง
โหลดง
ไม่มีมันเลย
ทำไมมันแจ๊กแจ๊ก
รถนี่รถไฟฟ้า
ดูมึงไปใช้มันดูไหมเอา นายยืมไฟแช็กทีหาไม่ไฟแช็ก
ไฟแจ็ค
เขายืมที
ดูดบุหรี่อ่ะ ดูดบุหรี่
เดี๋ยว
นี่ไม่รู้เรื่องเลยล่ะเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง วันเดย์31 พฤษภานั้นเขาเป็นวันงดบุหรี่โลกทุกปีนี่วันเดย์31 พฤษภานั้นเขาจะงดบุหรี่ นี่
เดี๋ยว
ปนีกิยาปนีนี่ไม่รู้เรื่อง ไม่ศึกษาไม่เลือนเดี๋ยวเขารณรงค์ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าปนีไม่ต้องห่วงแนบอยู่แน่นอนนั่นแต่เรือเสื้อขึ้นก็คือลอยอยู่แล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยว จึงบุหรี่ไฟฟ้าก็เขางด บุหรี่ใบจากยาเส้นนะเขารณรงค์กันงด
ใจเย็นก่อน
อะไรอะไรวะมาฮะ
กูจีเป้ารถมึงนี่
เอา
โอ้ยมึงเก่งจริงๆ
เฮ้ยสั่งกับไปแต่เหลวมันกับมดที่นั่น
เอาเฮ้ย นี่เบอร์กู
เอา
เอาเฮ้ย อย่าเสียมันขวัดไอ้เลกาดหลักรถกู ลำมาเอ้ย รถแกหลักรถกูน้ำมันไม่เลื่อยกูสักหยด
วันที่ 31 พฤษภาของทุกปี คือวันงดสูบบุหรี่โลก ก็จะให้งดกันสูบบุหรี่ทั่วหมด ตามใจตีน้อย ไม่ว่าจะเป็นใบจากยาเส้น ก็ต้องงด บุหรี่ก็ต้องงด มูลนิธิสร้างสุขมุสลิมไทยเนาะ ให้ทุกคนนี้ช่วยกันงดบุหรี่ใบจากเนาะ ช่วยกันครับผม ด้วยความห่วงใยจากมูลนิธิสร้างสุขมุสลิมไทย หรือว่า สสม. ขอเชิญชวนทุกคนร่วมเป็นพลังในการปกป้องลูกหลานของเราจากบุหรี่ทุกชนิด ช่วยกันครับผม